ค่ะชื่อเล่นชื่อเปาเรียกน้องเปาได้นะคะเปาก็อยากจะบอกทุกท่านว่าหลายคนประชาชนชาวไทยณปัจจุบันนี้รวมถึงน้องๆนักศึกษาต่างๆนะคะที่ได้ไปรับรู้รับทราบมาแล้วก็ได้ไปคลุกคลีมาบ้างพอสมควรเนี่ยก็ทำให้เปาเนี่ยได้ได้ได้รับรู้ว่าหลายๆคนมองการเมืองเป็นเรื่องไกลตัวนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเบื่อน่ารำคาญไม่อยากที่จะไปยุ่งเกี่ยวนะคะเพราะว่าประสบการณ์ของเราที่เรามองเห็นเนาะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยข่าวสารที่ออกไปมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้มันน่าเบื่อเหลือเกินไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเลยแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะคะระบบการเมืองระบบพรรคหรือต่างๆเนี่ยมีส่วนสำคัญมากเลยนะคะสำคัญยังไงเรา
เขียนว่าไง
คนไทยต้องประกาศอุดมการณ์ทางการเมืองของพรรค จะสร้างสรรค์ประเทศไทยใส่ใจประชาชาติศาสนาศาสนาพระราชาเพื่อพัฒนาแผ่นดินไทยให้เจริญ
แต่ละคนก็มีหัวคิดแต่ละอย่างถูกปะ ถ้าบังเอิญพรรคการเมืองคุยกันอยู่เนี้ย แล้วมันหุ่นใส่กัน มันเอ๊ะบักอันนี้มันเว้ามันอย่างบ่คือเฮา คนนั้นเว้าก็อย่างบ่คือเฮาเฮาอีแก้ไขปัญหาอย่างใดอ้าวว่ามา
ลักษณะจังซี่ก็แสดงว่า
อืม
ทุกคนทุกมีหลักการในตัวของเจ้าของนะครับเนาะ
ครับ
ทุกคนก็อยากได้จังซี่ผู้นี้ก็อยากอยากได้จังสั้น
ครับ
ต้องให้ผู้กลางมาไกลเกลี่ยหมายถึงว่าบอกให้เข้าใจว่าสิ่งใดดีสิ่งใดบ่ดีครับ
อ๋อ ให้มาไกลเกลี่ย บ่ให้หุ่นใส่กัน จี
พรรคคนไทย วัตถุประสงค์ในการจดแจ้งครั้งแรกก็คืออยากจะรวบรวมคนไทยทุก ภาคทุกจังหวัดทุก ตำบลทุกอำเภอทุกหมู่บ้านเนี่ยให้มาเป็น คนไทยด้วยกันก็ถือว่าพรรคนี้เป็นพรรคของคนไทยจริงๆ
วันนี้ได้รับเชิญมาเป็นวิทยากรให้ความรู้นะเกี่ยวกับประชาธิปไตยบทบาทพรรคการเมืองบทบาทสมาชิกของพรรคการเมืองนะครับก็ ขอเอาประสบการณ์นะเกี่ยวกับประเทศไทยของเราแล้วก็การมีพรรคการเมืองใหม่นะจะช่วย สร้างประเทศชาตินี้อย่าง
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมเอสตะวัน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม พรรคการเมืองคนไทยจัดประชุมใหญ่ผู้ก่อตั้งพรรค มีผู้เข้าร่วมกว่า สามร้อย คน ก่อนลงมติเลือกนายกฤษฎาเฉลิมสุข ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรค พร้อมทีมรองหัวหน้าพรรค สี่ คน ได้แก่นายฆนคม กิตติสกุลนาม นายภัชย์ แย้มกลิ่น นายสิปปภาส ทิพย์ศร และนายชัยวัฒน์ พัดเกาะ ที่ประชุมยังได้แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดแรกรวม สิบห้า คน นำโดยนายศรายุทธ โอสุวรรณรัตน์ เลขาธิการพรรค นายพิชญา ศรีเสน เหรัญญิกพรรค นายสมนึก เกวียนกระโทก นายทะเบียนพรรค และนายทรงวุฒิ พรกุณา โฆษกพรรค เพื่อวางกลยุทธ์และขับเคลื่อนองค์กรทางการเมืองรูปแบบใหม่ พรรคคนไทยชูจุดยืนชัดเจนว่าต้องการเป็นพรรคที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่มมีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตประเทศ โดยเฉพาะด้านการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ลดความเหลื่อมล้ำและกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น การเลือกจัดประชุมใหญ่ที่จังหวัดมหาสารคาม สะท้อนเจตนารมณ์ของพรรคในการยึดโยงกับภูมิภาคอีสาน ซึ่งถือเป็นฐานประชากรสำคัญทางการเมือง บรรยากาศการประชุมเต็มไปด้วยความเข้มข้นทางการเมือง ควบคู่กับความคึกคักทางวัฒนธรรม นักวิเคราะห์มองว่าการก้าวขึ้นมาของพรรคคนไทย อาจสร้างแรงสั่นสะเทือนในเวทีการเมืองไทย หากสามารถสร้างจุดขายด้านการเมืองคนรุ่นใหม่ และตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างแท้จริง สำหรับประวัติและผลงานของนายกฤษฎาเฉลิมสุขหัวหน้าพรรคคนไทย ปัจจุบันเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ และผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ เคยดำรงตำแหน่งนายกสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทย และผู้ร่วมก่อตั้งสมาคม Thailand Business Angel Network และยังเป็นผู้ริเริ่มโครงการ Code Camp Thailand สร้างโปรแกรมเมอร์มืออาชีพกว่า ห้าร้อย คน นายกฤษฎาและทีมบริหารพรรควางกลยุทธ์เน้น การสร้างการเมืองเชิงพื้นที่ และการมีส่วนร่วมของประชาชน พร้อมผลักดันนโยบายที่ตอบโจทย์เศรษฐกิจฐานราก และการลดความเหลื่อมล้ำ ซึ่งถือเป็นหมุดหมายสำคัญในการสร้างอิทธิพลทางการเมืองของคนรุ่นใหม่ในเวทีประเทศไทย
อ่าจากจุดยืนหลักๆของพรรคเรานะครับจะมีอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องแรกคือเรื่องเป็นประชาธิปไตยที่สุจริตนะครับโดยที่มี ประชาชนทุกคนสามารถมีส่วนร่วมกับพรรคการเมืองของเราได้ จากที่เห็นนะครับในพรรคการเมืองในอดีตส่วนใหญ่บางทีอาจจะมีนายทุนหรืออาจจะมีบุคคลเบื้องหลังนะครับก็เลย ประชาชนอาจจะไม่ได้รับการ มีส่วนร่วมที่แท้จริง ดังนั้นนี่คือจุดยืนแรกของพรรคเรานะครับ จุดยืนที่สองของเรานะครับก็จะเป็นเรื่องของ มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลแล้วก็ ความรู้สมัยใหม่นะครับให้กับเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับได้รับความรู้แล้วก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีแล้วก็มีคนที่เปรียบเสมือนตัวแทนของประชาชนได้อย่างรวดเร็วครับผม แน่นอนนะครับ ปัญหาที่เราเห็นหลักๆ ก็คือเป็นเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ในเชิงของเศรษฐกิจนะครับ ก็จะเป็นนโยบายหลักของพรรคเรานะครับ ที่เราจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของปากท้องทั้งของประชาชนทั่วไป และรวมไปถึงผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ โดยจุดเด่นที่แตกต่างของพรรคเราผมมองว่าจะเป็นเรื่องของการใช้การศึกษานะครับ เพื่อให้ก่อให้เกิดอาชีพที่มากขึ้น และเป็นการศึกษาที่เข้าถึงประชาชนทุกคนนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และก็ เอ ไอ เข้ามาช่วยนะครับ หนึ่งในจุดเด่นของเราก็คือเรื่องของ จากนโยบายของเรา เราจะมีการลงมือปฏิบัติตลอดเวลาในนโยบายเท่าให้มากที่สุดเท่าที่เป็นได้นะครับ เช่นหลังจากวันนี้แล้วเราอาจจะเริ่มเอ่อเหมือนมีกิจกรรมบางอย่างไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ฉะนั้นเราก็จะดำเนินกิจกรรมต่างๆของเราไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุด แล้วก็จะยกระดับแล้วก็พัฒนานโยบายต่างๆ จากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้ทุกคนนะครับ มีช่องทางที่ดีในการแจ้งและปรับปรุงให้เรามีกิจกรรม และก็นโยบายที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆครับ
พรรคอะไร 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 สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ได้ไม่ได้